สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันจันทร์ที่ 14 สิงหาคม 2566 ค่ะคำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์มีค่าวิชาชีพค่ะ เริ่มต้นกันที่ 100 บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะเช้าวันอาทิตย์3ถ้วยนะคะเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ การพบปะเพื่อนฝูงนะคะ กินทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวค่ะ3ถ้วยหมายถึงความสุขความสำเร็จความสมหวังนะคะ หรือไพ่ถ้วยนะคะ จะเกี่ยวข้องกับการดูแล take care นะคะ ความรู้สึกของคนรอบข้างค่ะ10ดาบนะคะ วันนี้อาจจะมีเรื่องของคำว่าข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนนะคะ หรือจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญก็ได้นะทำบุญให้กับคนตายนะคะทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเองค่ะ10ดาบวันนี้ก็เรียกว่าอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาความเหนื่อยกายเหนื่อยใจนะคะ ปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆเรื่องราวที่มันดูเหมือนยืดเยื้อเรื้อรังนั่นเองนะคะ รอการแก้ไขค่ะ4ไม้เท้านะคะ แต่ทุกๆอย่างก็จะผ่านพ้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะเพราะเรียกว่าอาจจะได้ในเรื่องของคำว่าได้กำลังใจที่ดีจากครอบครัวจากคนรอบข้างนั่นเองนะคะ4ไม้เท้าธุรกิจกิจการงานจะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ บางคนใช้สถานที่บ้านเป็นสถานที่ออฟฟิศสถานที่ทำงาน บางคนอาจจะมีในเรื่องของการสืบทอดธุรกิจกิจการต่อจากครอบครัวด้วยนะคะ และไพ่10ดาบเนี่ยนะคะกับ4ไม้เท้าอ่านถึงในเรื่องของการปลูกนะคะ ปลูกบ้านสร้างบ้านการลงหลักปักเสาเข็มนะคะ หรือว่าบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานรับเหมาได้นะคะ งานรับเหมานะคะ งานสร้างบ้านนะคะ งานขายประกัน อันนี้ก็เรียกว่าไม่ได้ส่งผลนะคะ รวมถึงเรียกว่าจะส่งผลดีให้กับชาววันอาทิตย์ด้วยนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการเป็นที่ปรึกษานะคะ ให้กับบุคคลอื่นนะคะ อาจจะมีคนเรียกว่ามาเล่าเรื่องราวความทุกข์ใจความอึดอัดความไม่สบายใจนะคะ แล้วตัวชาววันอาทิตย์เนี่ยก็อาจจะให้คำปรึกษาคำแนะนำดีๆกลับไปนั่นเองนะคะ การงานก็เรียกว่าจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือนะคะ จากเพื่อนรอบข้างนะคะ จากคนรอบข้างเป็นอย่างดีผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูนะคะ หรือวันนี้ในองค์กรในหน่วยงานอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนระบบงานแผนงานสิ่งต่างๆเกิดขึ้น แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียให้กับชาววันอาทิตย์นะคะ บางคนโยกย้ายที่ทำงานโยกย้ายสาขานะคะ โยกย้ายเพื่อที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินชาววันอาทิตย์นะคะ คุณเป็นคนที่เรียกว่าภาษีสังคมเยอะนะคะ เรียกว่าถ้าในเรื่องของการเงินนี่หมดไม่ว่านะคะ เดี๋ยวหาใหม่ได้นะคะ ขอให้ครอบครัวกินดีอยู่ดีมีความสุขเท่านั้นเองนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ บางครั้งนะคะ การเงินมันอาจจะตึงๆนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักนี้เรียกว่าโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะคะ แฮปปี้มีความสุขมีความเข้าอกเข้าใจกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันด้วยหน้าที่การงานด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะ แต่วันนี้ดูเหมือนชาววันอาทิตย์จะมีในเรื่องของการทานข้าวร่วมกันเกิดขึ้น หรือว่าบางคู่บางครอบครัวอาจจะพาครอบครัวไปเปลี่ยนบรรยากาศไปทานข้าวนอกบ้านนั่นเองค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ สุขภาพชาววันอาทิตย์วันนี้อาจจะมีในเรื่องของปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกหลังกระดูกสันหลังนะคะ ปวดช่วงบ่าช่วงไหล่นะคะ มันอาจจะร้าวถึงกระดูกหลังเลยทีเดียวนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของหมอนรองกระดูกด้วยนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องเลือดตกยางออกเกิดขึ้นนะคะ ชาววันอาทิตย์หมอฟ้าแนะนำว่าให้บริจาคโลหิตนะคะ หรือทำบุญกับโลงศพทำบุญกับคนตายนะคะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการล้างป่าช้านะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันอาทิตย์ค่ะ ตัวเลขจากคนตายจะให้โชคค่ะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข3 มีเลข0 และเลข4ค่ะสำหรับชาววันอาทิตย์ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์เด็กถือถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยนี่เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เรียกว่าเป็นคนใจดีนะคะ ใจบุญสุนทานนะคะ เป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัส มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ เด็กถือถ้วยจะเกี่ยวข้องกับการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะคะ หรือจะเกี่ยวข้องกับการหมกมุ่นนะคะ อยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราการเรียนรู้สิ่งต่างๆ บางคนอาจจะกำลังใจจดใจจ่อรอคอยอะไรบางอย่างอยู่นั่นเองนะคะ10ถ้วยนะคะ ก็เรียกว่ามีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนนะคะ เดินทางไปตั้งบูธงานอีเวนต์นะคะ ติดต่องานกับลูกค้านอกสถานที่ 10 ถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ หมายถึงความสุขความสำเร็จความสมหวัง จะได้รับการสนับสนุนนะคะ จากเพื่อนร่วมงานจากหัวหน้างานจากผู้บังคับบัญชาด้วยนะคะก้าวไม่เท้าการงานนี่รายล้อมเต็มไปหมดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่ากดดันนะคะ เรียกว่าคนรอบข้างนะคะ อาจจะให้ความหวังกับคุณหรือว่าสร้างความกดดันให้กับคุณอยู่ในสิ่งที่คุณทำนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าก้าวไม่เท้าเนี่ยรักแล้วก็หวงแหนในหน้าที่การงานในสิ่งที่ทำอยู่ด้วยค่ะ ใครตกงานว่างงานคุณมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ หรือถ้าใครที่มีธุรกิจกิจการการค้าขายก็เรียกว่าวันนี้นะคะ จะมียอดออเดอร์มียอดคำสั่งซื้อที่ดีเข้ามาด้วยค่ะ การเงินไม่ติดขัดนะคะ เรียกว่าการเงินนี้ค่อนข้างจะสะพัดในวันนี้นะคะ หรือการเงินอาจจะหมดไปกับการลงทุนนะคะ การค้าขายเนาะก็ต้องมีในเรื่องของคำว่าลงทุน บางคนหมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะ เพื่อที่จะต่อยอดความรู้ให้กับตัวเอง อันนี้เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ หรือว่าส่วนใหญ่จะหมดไปกับคำว่าครอบครัวอาหารการกินการทานนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักโดยภาพรวม happy มีความสุข มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ เป็นที่ปรึกษาคอยสนับสนุนคอย support คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ คนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ แต่ดูเหมือนมีคนแอบชอบแอบมองคุณอยู่นะคะ เรียกว่าอาจจะเป็นคนใกล้ๆนะคะ คนในที่ทำงานหรือในสถาบันเดียวกันที่คุณเรียนอยู่นั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาววันจันทร์กินเก่งทานเก่งระวังโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกศีรษะด้วยนะคะ ตัวเลขจากเด็กจากกุมารจะให้โชคค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข0และเลข9ค่ะสำหรับชาววันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคารไพ่ Devil นะคะ Devil เนี่ยเรียกว่าหมกมุ่นอยู่กับคำว่ากิเลสตัณหาราคะนะคะนะหรือว่าบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับอะไรบางอย่างนะคะ Devil หมายถึงความลุ่มหลงนะคะ ที่บางครั้งมันอาจจะมากจนเกินไปนั่นเองค่ะ หรือ Devil บางคนนะคะ เป็นท้าวแชร์ได้ปล่อยเงินกู้นะคะทำงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาๆนะคะ หรืออาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลแก๊งมาเฟียก็ได้นะคะไพ่ Devil เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับงานกลางคืนได้ด้วยนะคะ Hanged Man นะคะไพ่บอกว่าเดินทางสายกลางนะคะ อะไรที่มันมากจนเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลดี อะไรที่มันน้อยเกินไปก็ไม่ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะใครที่กำลังหมกมุ่นอยู่กับอะไรบางอย่างนะคะ เอาแค่พอประมาณ เอาแค่พอดีก็แล้วกันนะคะ อย่าให้มันเกินเลยไปนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ เรียกว่าทุกๆอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ใจเย็นๆไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ช้าๆแต่มีความชัวร์นะคะ ดีกว่ารวดเร็วว่องไวแต่เกิดข้อผิดพลาดนั่นเองนะคะ หรือวันนี้นะคะนะก็เรียกว่าอาจจะมีความเหนื่อยความเครียดความอึดอัดความกดดันกับปัญหากับสถานการณ์สิ่งรอบข้างนะคะ บางคนตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันตกกระไดพลอยโจรกลืนไม่เข้าคายไม่ออกน้ำท่วมปากอึดอัดใจนะคะ เรียกว่ายังมีเพื่อนนะคะ มีกัลยาณมิตรที่ดีคอยให้คำปรึกษาคอยให้คำแนะนำหรือ support อารมณ์และความรู้สึกของคุณนะคะ แต่ตัวชาววันอังคารวันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะ Devil เนี่ยโกรธง่ายโมโหง่ายเหวี่ยงวีนง่ายนะคะ แล้วอารมณ์ค่อนข้างจะพุ่งพล่านเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นต้องควบคุมในเรื่องของสภาวะอารมณ์ตัวเองให้ดีด้วยก็แล้วกันนะคะ การงานก็เรียกว่าบ่นไปทำไปในช่วงนี้นะคะ รู้สึกอดอึดอัดกดดันเหนื่อยไปหมดเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มีโชคลาภลอยเข้ามานะคะ ตัวเลขจากคนป่วยจากคนไม่สบายตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะ แต่บางคนนี่ Devil เนี่ยใจใหญ่สายเปย์นะคะ ระมัดระวังในเรื่องของการเงินนิดนึงนะคะ เรียกว่าหมดไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะคะ เดี๋ยวความลำบากจะมาเยือนนะคะ เพราะไพ่ Hanged Man เนี่ยการเงินค่อนข้างจะตึงเลยทีเดียวนะคะ ถามว่ามีคนมาช่วยไหมอาจจะมีคนมาช่วยเหลือ แต่ก็ไม่ได้เต็มร้อยไม่ได้เต็มที่สุดท้ายตัวเราเองต้องรัดเข็มขัดให้กับตัวเองด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงิน ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักนี่บางคู่ก็เรียกว่าข้าวใหม่ปลามันกันเลยทีเดียวนะคะ แต่บางคู่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเรียกว่ารักซ้อนเนาะรักสามเศร้า ใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับหรือไพ่แฮงแมนเนี่ยรักไปทุกไปรักไปอึดอัดใจไปนะคะ เครียดกดดันรักรักเลิกเลิกตัดกันไม่ขาดนั่นเองค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ คุณมีดวงของการได้พบรักในสถานที่อโคจรสถานที่กลางคืนนะคะ แต่อาจจะไม่ใช่ความรักที่ดีเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าอาจจะไม่ใช่ความรักที่จีรังยั่งยืนนะคะ เรียกว่าอาจจะเป็นรักชั่วข้ามคืน รักชั่วข้ามวันเท่านั้นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพชาววันอังคารนะ วันนี้เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของ เกี่ยวข้องกับพวก ท้องลำไส้ท้องร่วง ท้องเสียนะคะนะอาหารเป็นพิษนะคะ บางคนนี่เข้าไปในสถานที่อโคจรสถานที่กลุ่มฝูงชนก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำว่าการถูกลูกหลงเกิดขึ้นด้วยนะคะ และบางคนเดวิลเนี่ยนะคะ อาจจะมีเรื่องของอาการแห้งอาการมึนเมา บางคนเมาค้างนะคะนะมึนๆงงๆอยู่เลยในวันนี้นะคะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของคำว่าความดันไมเกรนปวดศีรษะนะคะ เจ็บปวดตามเนื้อตามตัวตามมาด้วยนะคะ วันนี้ก็เรียกว่าดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะ รวมถึงไพ่แฮงแมนเนี่ยคนในครอบครัวนะคะ อาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นก็ได้ด้วยค่ะ ถ้าใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข 5 มีเลข 3 และเลข 6 นะคะ ชาววันอังคารวันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณทำบุญกับคนพิการนะคะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับวีลแชร์ก็ได้นะ การซื้อวีลแชร์นะคะ หรือว่าทำบุญกับผู้ป่วยนะคะ ผู้ป่วยอนาถาผู้ป่วยยากไร้จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันอังคารด้วยค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธสามดาบเลยนะ เจ็บปวดใจทุกข์ทรมานใจนะคะ ปัญหาเก่าๆเรื่องราวเดิมๆนะคะ บางสิ่งบางอย่างเหมือนหอกข้างแคร่นะคะ เรียกว่าคอยทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจอยู่ตลอดเวลา และไพ่สามดาบใบนี้ไพ่เตือนในเรื่องของสุขภาพด้วยนะ บางคนนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคำว่าภูมิแพ้นะคะ เป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายเจ็บคอนะคะ เรียกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของใจหายด้วยนะ บางคนใจหายง่ายตกใจง่ายใจวิววิวนะคะ ใจเต้นเร็วกว่าปกตินะคะสามดาบเนี่ยระวังในเรื่องของการเป็นโรคหัวใจด้วยนะ บางคนนะคะนะเส้นเลือดตีบก็ได้นะ หรือว่าถุงลมโป่งพองนะคะนะปอดบวมอะไรพวกนี้ปอดติดเชื้ออะไรพวกนี้นะคะ ก็เรียกว่าดูแลสุขภาพกันนิดนึงช่วงนี้นะคะ ชาววันพุธ2เหรียญนะคะนะ2เหรียญเป็นไพ่ของคำว่าการประคับประคองในเรื่องของการเงิน เงินค่อนข้างจะหมุนนะคะ แต่2เหรียญเนี่ยยังหมุนเงินได้ยังจัดการบริหารได้นะคะ แต่อาจจะรู้สึกว่าตึงๆเครียดๆนะคะ กับปัญหาในเรื่องของการเงินหรือใครที่มีบัตร ATM นี่เรียกว่ากดเข้ากดออกกันเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงนี้ก็เรียกว่าเงินหมุนนะคะนะประคับประคองให้ดีระมัดระวังแล้วก็รอบคอบนะคะ8ถ้วยนะคะ มีความเครียดมีความกดดันกับปัญหาหนี้สินสิ่งต่างๆ ที่ดูเหมือนจะรุมเร้าเข้ามานะคะบางคนนอนไม่หลับเลยทีเดียวนะคะนะเกิดจากความเครียดนั่นเองนะคะ หรือ8ถ้วยเนี่ยนะคะ ถ้าในเรื่องของการงานนะคะ ก็เรียกว่าเหนื่อยเหลือเกินนะ อยากจะปลีกวิเวก ไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับใคร อยากจะอยู่เงียบๆอยากจะอยู่คนเดียวอยากจะอยู่แบบสันโดษนะคะเพราะรู้สึกว่าวันนี้มันค่อนข้างจะวุ่นวายจังเลยนะชาววันพุธรู้สึกเหนื่อยกายเหนื่อยใจไปหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานเพื่อนร่วมงานนะคะคนรอบข้างนะคะเรียกว่าสร้างความกดดันให้กับชาววันพุธไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะใครที่เหนื่อยกับงานเบื่องานอยากเปลี่ยนอยากย้ายนะคะอย่าเพิ่งออกจากงานนะมองหางานใหม่ให้ได้ก่อนนะคะไม่อย่างนั้นอาจจะตกงานว่างงานได้นะคะโดยเฉพาะใครที่ว่างงานอยู่อันนี้อาจจะยังไม่ได้งานนะคะเรียกว่าอาจจะแบบไปสมัครแล้วเขาบอกว่าให้รอนะคะรอไปก่อนนั่นเองนะคะ หรือบางคนเนี่ย8ถ้วยนะทำงานแบบควงกะกันเลยนะคะเรียกว่าทำงานกันแต่เช้ามืดกว่าจะกลับบ้านก็ดึกดื่นนะคะบางคนมีดวงของการเดินทางกลับถิ่นฐานบ้านเกิดเดินทางออกต่างจังหวัดเดินทางออกนอกพื้นที่เดินทางกันแต่เช้ามืดหรือถ้าค้าขายนี่ค้าขายช่วงเช้ามืดช่วงค่ำๆนะคะค้าขายอาหารโต้รุ่งจะส่งผลดีวันนี้ชาววันพุธระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูดก็ด้วยก็แล้วกันนะคะเรียกว่าโฟกัสไปในสิ่งที่เราทำนะคะทำวันนี้ให้ดีพรุ่งนี้ต้องดีแน่นอนค่ะส่วนการเงินเหมือนที่บอกนะคะก็ประคับประคองให้ดีก็แล้วกันแล้วก็รัดเข็มขัดให้กับตัวเองบ้างค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะอาจจะมีบ้างน้อยใจกันงอนกันนะคะนอนบ้านเดียวกันอาจจะนอนหันหลังให้กันไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันต่างคนต่างก็มีเรื่องเครียดนั่นเองนะคะเรียกว่าใครที่มีปัญหาการทะเลาะกันอยู่แล้วอันนี้รักๆเลิกๆนะคะตัดกันไม่ขาดนะคะด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างนั่นเองค่ะส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะหรือคุณอาจจะไปแอบชอบแอบมองใครบางคนนะคะนะแล้ววันนี้อาจจะแบบอกหักดังเปาะเลยทีเดียวก็ได้นะเรียกว่าบางคนนี่อกหักมาหมาดๆนะคะผิดหวังมาหมาดๆนะคะเพราะอาจจะเพิ่งจะไปรู้เนาะว่าเขามีแฟนแล้วนั่นเองนะคะก็เรียกว่ายังครองความโสดอยู่ค่ะสุขภาพนะคะชาววันพุธก็เรียกว่าดูแลสุขภาพด้วยนะเรียกว่าสุขภาพชาววันพุธเนี่ยเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะเพราะฉะนั้นกินให้อิ่มนอนให้หลับนะคะพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ชาววันพุธหมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามาใส่บาตรทำบุญนะคะกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรนะคะหรือนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของการสวดมนต์ก็ได้นะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคอย่าลืมบวก1ลบ1นะคะเดี๋ยวมันจะเฉียดไปเฉียดมาตัวเลขจากความฝันค่ะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข3มีเลข2และเลข8ค่ะสำหรับชาววันพุธค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะชาววันพฤหัสไพ่สเตนนะคะนะสเตนเนี่ยเรียกว่า ไม่ว่าจะเป็นงานในบ้านงานนอกบ้านนะคะจัดการดูแลสิ่งต่างๆนะคะเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักเกียรติรักศักดิ์ศรีรักหน้าที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าบางครั้งนะคะสเตนเนี่ยคุณอาจจะเจอกับคนที่เขามีความอีโก้สูงนะคะวันนี้คุณอาจจะต้องใช้คำว่าพระเดชพระคุณเข้ามานะคะการยืดหยุ่นนะคะนะหรือว่าเอาความใจดีเข้าสู้นั่นเองนะคะต้องมีในเรื่องของสติปัญญาการหลบการหลีกการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะคะ สองไม้เท้านะคะจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะหรือว่าบางคนจะเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์นะคะธุรกิจสินค้านำเข้าส่งออกบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้นะคะในเรื่องของภาษาสิ่งต่างๆเข้ามาสองไม้เท้าคุณจะได้คู่หูได้ buddy ได้ที่ปรึกษาที่ดีนะคะหรือการงานก็เรียกว่าจะมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสนะคะในการขยับขยายกิจการนะคะ Justice นะคะจะทำอะไรต้องรอบคอบต้องใจเย็นวางแผนให้ดีจัดการให้ดีนะคะ Justice เนี่ยบางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความรับผิดชอบที่มากขึ้นที่เยอะขึ้นนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายสาขานะคะนะโยกย้ายเพื่อที่จะปรับตำแหน่งด้วยนะคะก็เรียกว่าการงานค่อนข้างจะมีความโดดเด่นนะคะวันนี้การงานนี้เรียกว่าความรับผิดชอบค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวบางคนนี่เรียกว่าอาจจะมีเรื่องของคำว่าความเป็นผู้นำมากกว่าผู้ตามนะคะหรือว่าบางคนอาจจะได้แสดงศักยภาพความสามารถนะคะที่ค่อนข้างจะโดดเด่นด้วยนะคะก็เรียกว่าใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของเอกสารการเซ็นสัญญาการต่อสัญญาคุณจะได้รับข่าวดีนะคะบางคนรอคอยในเรื่องของเอกสารวีซ่าหนังสือเดินทางด้วยค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าได้มาจากหลากหลายช่องทางนะคะวันนี้จะมีช่องทางลู่ทางในการหาเงินที่ดีเกิดขึ้นนะคะหรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะใครที่จะทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินก็ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยนะคะเรียกว่าการเงินเนี่ยนะคะส่วนหนึ่งเลยนะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงนะคะเสียเหงื่อแล้วถึงจะได้ตังค์โชคลาภมีไหมโชคลาภมีค่ะตัวเลขจากเอกสารจะให้โชคนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักอันนี้เรียกว่าดวงเกื้อหนุนค้ำคูณกันเป็นที่ปรึกษาคอย support คอยช่วยเหลือคอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดนะ stay single mom คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะแต่โสดแบบมีคนคุยนะแต่สถานะอาจจะไม่ชัดเจนนั่นเองค่ะสุขภาพชาววันพฤหัสนะคะวันนี้อาจจะมีในเรื่องของคำว่าปวดหลังนะคะปวดกระดูกสันหลังช่วงเอวช่วงสะโพกนะคะเกิดจากการนั่งนานยืนนานนะคะหรือทำอะไรที่มันเป็นท่าซ้ำๆเดิมๆนานมากจนเกินไปนั่นเองนะบางคนมีปัญหาในเรื่องของคำว่านิ้วล็อกด้วยนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข8มีเลข2และเลข1ค่ะสำหรับชาววันพฤหัสค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะชาววันศุกร์ไพ่ The Star นะคะ The Star เนี่ยบ่งบอกว่ารักตัวเองมากขึ้นอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะรักสงบรักสันโดษนะคะไม่ชอบยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะโลกส่วนตัวสูงนะคะแต่หนึ่งดาบขึ้นมานะคะก็เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมามีความชัดเจนนะคะไม่พูดเยอะไม่พูดมากมักจะทำให้เห็นมากกว่านะคะวันนี้ไพ่หนึ่งดาบอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจให้ต้องลงมือทำให้ต้องลุยด้วยตัวเองนะคะหรือไพ่หนึ่งดาบเนี่ยนะคะเรียกว่ายอมหักไม่ยอมงอนะคะไม่ขอใครกินไม่ง้อใครด้วยนะคะค่อนข้างจะรักศักดิ์ศรีนะคะวันนี้ดูเหมือนชาววันศุกร์จะไม่ได้สนใจใครเลยนะ โฟกัสไปในเรื่องของการงานนะคะ ความรับผิดชอบของตัวเองที่มีอยู่มากกว่านะคะ แต่ชาววันศุกร์ดวงของคุณเนี่ยเป็นดวงที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ เป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตากับคนหมู่มากนะคะ วันนี้ตัวคุณอาจจะได้แสดงความว่าศักยภาพความสามารถที่โดดเด่นเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็เรียกว่าการงานนะคะ อาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน หรือจะมีในเรื่องของข้อตกลงสิ่งต่างๆเกิดขึ้น ซึ่งก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะ ชาววันศุกร์วันนี้คุณอยากจะทำงานคนเดียวมากกว่านะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณทำงานคนเดียวคุณจะมีความสุขกว่านะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการนะคะ ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่ายิ่งขยันยิ่งได้ตังค์ยิ่งมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นรายได้ส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ การเงินในวันนี้อาจจะหมดไปกับการซื้อข้าวของเข้าบ้านใหม่ตกแต่งบ้านใหม่นะคะ บางคนนะคะอาจจะหมดไปกับการซ่อมแซมต่อเติมนะคะ บ้านธุรกิจกิจการร้านค้า หรือถ้าเป็นคุณผู้หญิงอาจจะหมดไปกับของสวยๆงามๆการทำศัลยกรรมก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะส่วนในเรื่องของโชคลาภก็มีด้วยเช่นกันนะคะ ตัวเลขจากความฝันจะให้โชคค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักวันนี้นะสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยความรักมันดูเงียบๆเหงาๆนะคะ เพราะต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ของกันและกันนั่นเองนะคะทำให้ความรักมันอาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวานะคะ แต่โดยภาพรวมก็เรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ โสดแบบสวยเลือกได้หล่อเลือกได้ด้วยนะคะ สุขภาพนะคะ วันนี้อาจจะมีในเรื่องของการปวดหลังนะคะ ช่วงเอวช่วงสะโพกช่วงคอช่วงบ่าช่วงไหล่ตึงๆนะคะ เกิดจากการนั่งนานทำงานนานก้มนานๆนะคะ หรือว่าบางคนนี่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเป็นตะคริวการเป็นเหน็บชาเกิดขึ้นด้วยค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข7มีเลข1และเลข8ค่ะ ชาววันศุกร์นะคะ วันนี้ปัดกวาดทำความสะอาดนะคะนะบ้านนะคะ แล้วก็ธุรกิจกิจการร้านค้าให้ดีนะคะ จะเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคด้วยค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะ ชาววันเสาร์ราชินีไม้เท้าการงานมีความโดดเด่นนะคะ การพูดคุยการติดต่อการเจรจาการค้าขายนะคะ งานเซลล์นะคะนะหรือว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่าเป็นตัวแทนนะคะพ่อค้าคนกลางได้เป็นเลขาได้นะคะ เป็นที่ปรึกษาให้กับคนรอบข้างก็ได้ด้วยเช่นกัน ราชินีไม้เท้าเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ช่างเจรจานะคะ พูดคุยเก่งต่อรองเก่งนะคะหกดาบมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ หรือไพ่หกดาบเนี่ยเป็นไพ่ของกาลเวลานะคะ กาลเวลาจะเป็นผู้คลี่คลายปัญหาสถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะ เรียกว่า6ดาบเนาะจะทำอะไรก็ใจเย็นๆก็แล้วกันนะคะ ชาววันเสาร์สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณรอคอยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้อาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ หรือนะคะจะได้รับข่าวดีจากทางไกลด้วยนะคะ ธุรกิจกิจการงานวันนี้เรียกว่ามีความมั่นคงดีนะคะ มีโชคด้วยนะคะนะเรียกว่าบุตรบริวารนะคะ ลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้ด้วยนะคะ บางคนเดินทางแล้วมีโชคนะคะ เดินทางไปไหนซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้ด้วยนะคะ มีโชคจากเด็กจากกุมารนะคะจะให้โชคการเงินเนี่ยเรียกว่าชาววันเสาร์นะคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งยังจัดการบริหารในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีหรือว่าบางคนนี้เรียกว่า มีสภาวะความเป็นผู้นำนะคะนะตัวคุณอาจจะต้องมีในเรื่องของคำว่าการทำงานนะคะเลี้ยงดูครอบครัวด้วยนะคะก็เรียกว่าการเงินนะคะค่อนข้างจะสะพัดนะคะในวันนี้ยังจัดการบริหารได้ค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักใครที่โกรธกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกันค่ะส่วนคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยเรียกว่ามีดวงของการได้พบรักนะคะได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะนะก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของคำว่าคนคุยเข้ามานะคะนะคุยกันแต่สถานะก็ยังอาจจะไม่ได้ชัดเจนนะคะสุขภาพชาววันเสาร์นะคะช่วงนี้ระวังในเรื่องของการเป็นภูมิแพ้ด้วยนะภูมิแพ้เป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายนะคะบางคนเป็นโรคผิวหนังด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะแพ้ฝุ่นแพ้ละอองนะคะนะเรียกว่า ในเรื่องของ โรคภูมิแพ้เนี่ยต้องดูแลในเรื่องของความสะอาดเนาะที่หลับที่นอนหมอนมุ้งอะไรพวกนี้นะคะปัดกวาดให้ดีนะคะในเรื่องของพวกไรฝุ่นนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข6และเลข1ค่ะสำหรับชาววันเสาร์ค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ